สวัสดีค่ะ คุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากิน วันนี้เราจะมากินของถูกใจตอนดึกๆนะคะ อะไรเราไปดูกันของชอบของคุณป้า ที่ได้มาชื่อของเราคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ ไปดูกันอะไรเอ่ย แต่ก่อนจะไปขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณป้าหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปดูกันค่ะ แก้ขัด พอได้อยู่นะ พอได้อยู่ พอได้อยู่ น้ำเต้าหู้ เข้ากันไหมเนี่ย มาค่ะมา ยำ ยำคือก้อยกับลูกค่ะ ใส่ ยำคือก้อยกับลูก ใส่เจียวบอง ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลาไปหน่อย มะม่วงหาวมะนาวโห่พันนะ ตอนดึกๆมาค่ะมา หน่วยใหญ่ก็เลยผ่าครึ่ง แบบค่ะ เปรี้ยวได้ใจ สุดยอด รอบดึก กับน้ำเต้าหู้ เข้ากันไหมเนี่ย เข้ากันค่ะ เปรี้ยวๆ แล้วก็ได้น้ำเต้าหู้มาหน่อย โอ้โห ฟิล มาค่ะ อร่อยมาก ม่วงหาวมะนาวโห่ ลูกกำลังดี เม็ดยังไม่แข็ง ถ้าเม็ดแข็งแล้วมันจะขม นี่เม็ดอ่อนๆ ความเปรี้ยวก็จะเยอะกว่าเม็ดแข็ง เม็ดที่มันแก่แล้ว แซ่บคักค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินกันด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ให้กำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆ มา มา อร่อย แค่นั้นว่า อร่อยจังเลย สะใจบ่ อยากกินหลาย เหลือสองหน่วยลูก หน่วยกำลังอ่อนๆ แซ่บ จ้ะครับ น้ำหลายๆ ส้มๆ อื้อหือ สุดยอด กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดู เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณมาก เจอกันใหม่กับคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินนะคะ หลับฝันดีทุกคนค่ะ